คุณกำลังฟัง ผีสตอรี่ PODCAST เล่าเรื่องผี วิญญาณ ตำนานสิ่งลี้ลับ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 
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อราวปี 2560 เริ่มจากเราและเพื่อนสนิทอีก2คนเข้าร่วมโครงการฝึกงานต่างประเทศที่อเมริกา แล้วก็เกิดเหตุการณ์ลึกลับที่เราและเพื่อนๆก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เรื่องมีอยู่ว่าเราและเพื่อนสนิท2คน ชื่อเหมียวและป่าน ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการฝึกงานต่างประเทศ ไปทำงานที่อเมริกาช่วงปิดเทอม เราได้ไปที่รัฐลุยเซียนาที่พักที่นั่นเราอยู่กับเพื่อน เป็นที่พักที่เราหาเอง เพราะทางโครงการไม่ได้บังคับว่าจะต้องอยู่ที่พักกับเอเจนต์ เราก็เลยจองที่พักแบบออนไลน์ก่อนเดินทางไปทางเว็บไซต์ เรา3คนได้พักในที่พักที่ถูกมากๆ ตกสัปดาห์ละ 70 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อคนต่อสัปดาห์ แชร์กัน3คนอยู่ห้องเดียวกัน มีห้องครัวเล็กๆ พร้อม1ห้องนอนและ1ห้องน้ำเป็นห้องที่แชร์กับบ้าน โดยจะมีคนอื่นๆอยู่ด้วยในบ้านหลังนั้น แต่จะแบ่งเป็นโซนใครโซนมัน ทางเราได้คุยกับ landlord หรือป้าเจ้าของบ้าน เขาดู friendly มาก และเหมือนดีใจที่เราเลือกไปอยู่กับเขาในวันเดินทางไปถึง เราเรียกแท็กซี่จากสนามบินไปที่พัก และป้าเจ้าของที่พักก็มารอตามนัดที่บ้าน ให้พวงกุญแจกับเราเข้าไปในบ้าน เรา3คนขึ้นห้องชั้นบน ซึ่งบ้านนี้มี2ชั้น เราเอาของเข้าไปเก็บและพยายามปรับตัวกับสภาพแวดล้อมต่างๆ ของตัวบ้าน เรากับเพื่อนจะออกไปเดินเล่นในเมือง เวลาที่ลงมาจากตัวบ้าน ห้องข้างล่างที่ป้า landlord บอกก็จะมีคนอื่นแชร์กับเราด้วย เราไม่เห็นรถคันไหนจอดที่นี่สักคัน และห้องทุกห้องก็ปิดประตูหน้าต่างมิดชิด เหมือนห้องเราห้องเดียวที่มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ ตกกลางคืนด้วยความที่เจ็ตแลกเรานอนไม่หลับแต่เพื่อนอีก2คนหลับกันตั้งแต่หัวค่ำเราก็เลยเปิดทีวีดูไปพลางๆเราได้ยินเสียงห้องข้างล่างเป็นเสียงเปิดเพลงจังหวะคล้ายกับเพลงของคนผิวสีแบบโบราณโบราณแบบมีเสียงกลองและได้ยินเสียงคนหัวเราะเสียงไม่ได้ดังมากขนาดรบกวนเราแต่เราแปลกใจเพราะว่าเมื่อตอนเย็นกลับเข้ามาไม่มีวี่แววว่าจะมีรถมาจอดหรือว่าจะมีใครอยู่ห้องข้างล่างเลยเราเปิดหน้าต่างออกมาชะโงกดูข้างล่างเขามีอะไรกันสรุปแล้วมืดมากไม่มีเงาสะท้อนว่าห้องข้างล่างเปิดไฟ แล้วก็ไม่มีรถจอดสักคัน มีแค่เสียงแมลงตอนกลางคืนที่ร้องขึ้นมา ท่ามกลางโพรงหญ้าที่อยู่ด้านล่างพอเรากลับเข้าห้องนอน เสียงเพลงและเสียงคนหัวเราะก็หายไป เหลือแต่ความเงียบสงัด ด้วยความที่เรากลัวผีมาก ตอนนั้นก็ช็อกนิดๆ อาจคิดว่าเป็นเสียงทีวีที่เปิด ก็ไม่ใช่แน่นอน เพราะแน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินมันมาจากข้างล่าง คืนนั้นเราก็เลยรีบนอน แต่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังหลังจากนั้นผ่านไปจะเกือบสัปดาห์ เราก็เทรนงานกับเพื่อนๆจนลงตัว มีเพื่อนชาวอเมริกันที่รู้จักกันบ้าง ชีวิตที่นั่นปกติดี แต่แปลกที่บ้านพักของเราไม่มีใครมาอยู่ แชร์ห้องในบ้านพวกเราเลย เคยถามไปที่ป้า landlord ป้าเขาก็บอกว่าปกติจะมีคนอยู่ พอช่วง summer นี้เขาจะกลับไป hometown กัน บางคนก็ไปพักผ่อนที่อื่น ลึกๆแล้วเราไม่เชื่อแต่ก็ตอบป้าไปว่าโอเค ในขณะที่เรากับเหมียวกำลังจะกลับบ้าน ส่วนป่านก็ยังทำงานอยู่ เหมียวเล่าให้เราฟังว่า กูฝันร้ายมา 2-3 คืน กูฝันว่านอนอยู่กับพวกมึงอยู่ดีๆ แล้วได้ยินเสียงคนเอาอะไรไม่รู้ ลากพื้นข้างล่าง ขึ้นมาข้างบน แล้วประตูห้องก็เปิด พวกมันเข้ามาในห้อง ใส่หน้ากากสีขาวโคตรน่ากลัว ตาดำใหญ่ๆ และปากเบะๆชุดคลุมตัวสีขาว มันเข้ามาหลายคนแล้วก็เอาขวานที่มันลากมาเนี่ยฟาดใส่หน้ามึง สับมึงกับป่านจนเละ แล้วพวกมันก็นิ่ง หันมามองหน้ากูทุกตัว และกูขยับตัวไม่ได้ หายใจไม่ออก มันมองดูกูค้างแบบนั้นสักพัก จนกูตื่นขึ้นมา หอบหายใจเหนื่อยด้วย ภาพติดตามากเลย แปลกที่กูฝันซ้ำๆแบบนี้นะ มา 2-3 คืนแล้วเราฟังที่เพื่อนเล่าก็รู้สึกกลัว แต่ก็คงคิดว่ามันกินมากไปก็เลยฝันเยอะ เลยบอกเพื่อนว่าอย่าคิดมาก และเราก็แวะไปซื้อของที่ร้านค้าละแวกนั้น ซึ่งลุงคนดำเป็นแคชเชียร์ เจอกันทุกวันเขาก็จำได้ แล้วก็เริ่มพูดคุยถามชีวิตพวกเราว่ามาทำอะไรที่นี่ เราก็บอกไปว่ามาจากประเทศไทยมาฝึกงานที่นี่ เขาก็ถามว่าอยู่ละแวกไหน เราก็เลยบอกพิกัดบ้านไป ลุงเขาทำหน้าแบบตกใจมากตกใจแบบทำไมเราไปพักที่นั่น เรากับเหมียวมองหน้ากันว่ามันมีอะไรแปลกๆ พอถามลุงว่าทำไม ลุงกลับบอกว่าให้ไปถาม landlord เอาเองพอเราเดินออกมาจากร้านเราก็หันไปมองลุง สายตาลุงมองมาที่เรากับเหมียวตลอดเวลา เราก็เริ่มอยากรู้ แต่ก็ไม่กล้าที่จะถาม landlord เพราะว่าไม่รู้ว่าจะถามว่ายังไงทำไมลุงร้านค้าแปลกใจที่เรามาพักที่นี่ ซึ่งใครจะกล้าถาม และเรากับ landlord ก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น และเขาคิดค่าพักที่ถูกมากๆให้กับเราขนาดนี้ก็เลยรู้สึกเกรงใจในคืนนั้นหลังจากที่ป่านกลับมาจากที่ทำงานเรากับเหมียวก็เล่าให้ป่านฟังเรื่องลุงร้านค้าเหมียวเล่าเรื่องความฝันซ้ำๆให้ฟังอีกเราก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องที่ได้ยินคืนแรกป่านทำหน้าช็อกแล้วก็บอกกับพวกเราว่ากูกลัวพวกมึงคิดมากกูเจอเหมือนกันเมื่อ2 คืนก่อนที่กูเลิกงานกลับค่ำอ่ะกูกำลังเดินขึ้นมาบนบ้านกูเหลือบไปที่หน้าต่างห้องข้างล่างกูเห็นเหมือนมีคนยืนหันหลังกันหลายคนเปิดไฟสลัวสลัวมองไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายกูชะงักเลยกำลังก้าวขาลงบันไดแล้วก็หันไปมองอีกรอบเจอแต่ความมืด ไม่มีแสงไฟไม่มีใครเลยกูรีบวิ่งขึ้นมาแต่ก็ไม่กล้าบอกพวกมึงกลัวพวกมึงกลัวและเมื่อคืนกูนอนเล่นมือถือตอนปิดไฟในห้องนอนหางตากูก็เห็นเหมือนกับว่ามีใครชะโงกหน้ามามองกูตรงหน้าต่างเตียงพอกูหันไปมองเหมือนกับว่ามันหลบไปหลังหน้าต่างอย่างไวกูอาจคิดว่าตาฝาดพอเล่นมือถือไปสักพักมันก็โผล่มาอีกพอกูมองมันก็หลบไปอีกกูก็เลยชะโงกไปดูก็ไม่มีใครแล้วเราฟังแล้วกลัวมากเพราะว่าหน้าต่างชั้น2ไม่มีระเบียงใครจะชะโงกหน้ามาได้ข้างล่างตรงนั้นก็เป็นป่ารกและเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนใช้บันไดปีนขึ้นมาเพื่อนเราชะโงกไปมองมีแต่ความว่างเปล่าเรากับเพื่อนพยายามตั้งสติเพราะว่ากลัวมากแล้วก็คงไม่มีใครกล้าอยู่บ้านคนเดียวต่อจากนี้ไปหลังจากนั้นประมาณ2 สัปดาห์ผ่านไปเราไปทำงานและเลิกงานก่อนเพื่อนๆ1 ใน 3 คนของพวกเราก็ไม่กลับบ้านก่อนคนเดียวจะนั่งรอเพื่อนที่ร้านจนกว่าอีกคนจะเลิกงานแล้วก็กลับพร้อมกันจนผู้จัดการและเพื่อนร่วมงานถามว่าทำไมไม่กลับบ้านไปก่อนเราก็บอกว่าเหงาเพราะคิดว่าฝรั่งคงคิดว่าเรื่องผีเป็นเรื่องไร้สาระจนผ่านไปเป็นอาทิตย์ที่3ที่บ้านก็ยังไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นปกติเราคิดว่าเราน่าจะโอเคแล้ววันนั้นเรากับเหมียวและป่านทำงานกะเดียวกันเราทั้งสามเดินเข้าไปในร้านแล้วก็กำลังจะเอาของไปเก็บในล็อกเกอร์พนักงานอยู่ๆ manager ก็ถามมาว่าใครเดินเข้ามาในห้องนี้กับพวก you ด้วยพวกเราก็งงบอกว่ามีแค่เรา3คนแต่ manager ยืนยันว่าเห็นคนเดินมากับเราใส่ชุดคลุมสีขาวและหน้ากากสีขาวตาสีดำโตเหมียวฟังแล้วขนลุกเพราะว่าเหมือนกับที่เหมียวฝันหลายคืนในอาทิตย์แรกที่เรามาถึงพวกเรายืนยันว่าไม่มี manager ก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆเขายังคิดว่าเป็นพนักงานคนอื่นในร้านแกล้งด้วยเรา3คนก็เริ่มกลับมากลัวกันอีกครั้งและวันถัดมาเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาทักเราตอนที่ทำงานว่าเมื่อวานเห็นพวกเราที่ท่ารถตอนเขาขับรถผ่านทำไมเห็นเหมียวแต่งตัวแปลกๆเราก็เลยถามว่าแปลกยังไง เขาบอกว่าเหมียวใส่ชุดคลุมสีขาว ดูชุดเก่าๆ เขาจะทักเมื่อวานแต่ขับรถอยู่อีกฝั่งก็เลยไม่ได้ทัก เราตกใจถามว่าจริงเหรอ เขายืนยันว่าจริงๆ เราสามคนเริ่มกลัวมาก ก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องแปลกๆในบ้านให้เพื่อนร่วมงานคนนั้นฟัง ตอนแรกที่ไม่กล้าเล่าเพราะว่าเห็นว่าเขาเป็นฝรั่ง คิดว่าไม่น่าจะเชื่อเรื่องผี แต่พอเราเล่าเท่านั้นเพื่อนร่วมงานชาวอเมริกันหลายคนที่ร่วมโต๊ะกับเราก็มาฟังกันอย่างตั้งใจ แต่ว่าภาษาเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราก็เลยพยายามเล่าแบบพื้นฐาน ติดติดขัดขัดบ้าง แต่พวกเขาก็เข้าใจ พอฟังพวกเราเสร็จมันผิดคาดมาก พวกเขากลัวแล้วก็บอกเราว่าน่ากลัวมาก พวกยูหาที่อื่นเถอะ เดี๋ยวไอช่วยหาให้ พวกเราสามคนก็เลยตัดสินใจว่าจะย้ายที่พัก ก็เลยโทรไปหา landlord ว่าจะขอย้ายออก และขอค่ามัดจำบ้านคืน แต่เรากับเขาก็ตกลงกันไม่ได้จนทะเลาะกัน เขาบอกกฎก็คือกฎ และเขาก็บอกว่าเราเนี่ยอย่ามาไร้สาระเรื่องผีในบ้านเขา เขาบอกคนมาอยู่กับเขาทุกปี ทุกอย่างก็ปกติดี เราก็เลยคุยกันว่าจะไม่ยอมทิ้งค่ามัดจำบ้าน เพื่อนๆชาวอเมริกันเราก็หาที่พัก downtown ให้ เราตกลงกับ landlord คนใหม่ สรุปเราได้ที่พักคนละ 115 เหรียญต่อสัปดาห์ต่อคน แต่ไม่เสียค่ารถ เพราะว่าจากที่พักเดินไปทำงานได้ภายใน 10-15 นาที เราสามคนก็ตกลงทันที และย้ายเข้าในอีกสัปดาห์ เราทั้งสามโล่งมากยังมีเวลาอยู่ที่บ้านหลังนั้นอีกประมาณ 5-6 วัน ซึ่งหลังจากกลับบ้านวันนั้นเหมียวก็บอกกับเราและป่านว่ารู้สึกแปลกๆใจหมองๆแบบไม่มีความสุข รู้สึกใจหายเหมือนกับว่ามีคนที่รักตาย เหมียวโทรกลับไปหาที่บ้านทุกวัน แล้วร้องไห้อยากกลับบ้าน แต่เรากับป่านพยายามปลอบเหมียวว่าเราอุตส่าห์มาที่นี่แล้ว ได้ที่พักใหม่น่าจะดีขึ้น วันที่2กับที่3หลังจากนั้นเหมียวก็ดูใจลอยทำงานแบบผิดพลาดหลายอย่างจน manager บ่นแล้วก็ไล่กลับบ้านแต่เหมียวไม่กล้ากลับนั่งรอเรากับป่านอยู่ข้างๆกับที่ทำงานของเราจนเรากับป่านนั้นรู้สึกห่วงเหมียวถามไปว่าเห็นอะไรแปลกๆในบ้านหรือเปล่าช่วงนี้เหมียวบอกไม่เห็นแต่รู้สึกตลอดเวลาว่านอนไม่ค่อยหลับรู้สึกไม่อยากจะทำอะไรรู้สึกจิตตกกินอะไรไม่ลงเหมือนมีเรื่องใหญ่มากเกิดขึ้นตอนนี้แบบอารมณ์สูญเสียคนใกล้ตัวไปและจะร้องไห้ตลอดเวลาตอนที่เล่าให้เราฟังเราก็เลยคิดกับป่านว่าอาการนี้คือโรคซึมเศร้าแน่ๆเราเลยพยายามอยู่กับเหมียวพาออกมาข้างนอกเปิดหูเปิดตา และจนคืนสุดท้ายที่เราจะย้ายออกอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเหมียวตะโกนให้ตื่น เรากับป่านตื่นขึ้นมา เห็นเหมียวเอามือถือเปิดไฟฉายแล้วก็รีบส่องไปที่ปลายเตียง เราก็เลยรีบไปเปิดไฟ เหมียวเล่าเสียงสั่นว่า ตอนเรากับป่านนอนอยู่ เหมียวนอนไม่หลับ คืนนี้ก็กลิ้งไปกลิ้งมา เหมียวมองไปที่ปลายเตียง เห็นชุดคลุมใส่หน้ากาก ยืนนิ่งหันข้างอยู่ที่ปลายเตียง แต่เหมียวมองไม่ชัดเพราะว่ามันมืด รู้แต่ว่าชุดคลุมกับหน้ากาก จากนั้นเหมียวก็หันมามองเรากับป่าน เพื่อที่จะปลุก แต่เหมียวกลัวมากรู้สึกตัวชาไม่มีแรง จะตะโกนออกมาเป็นคำ เหมียวก็หันไปอีกทีนึง กลายเป็นว่าชุดคลุมหน้ากากมีสองคน ยืนคนละฝั่งที่ปลายเตียง และเลื่อนช้าๆสลับกันไปมาซ้ายขวา เหมียวบอกว่ามันไม่ได้ใช้เท้าเดินแน่ เพราะว่ามันเลื่อนสลับกันซ้ายขวา จนเหมียวรวบรวมสติหันมาปลุกเราสองคนพอเราทั้งสองตื่นเหมียวก็รีบหยิบไฟฉายขึ้นมา เปิดไฟส่องไปที่ปลายเตียงทันทีแต่ไม่มีอะไรจนเราเปิดไฟขึ้นทุกอย่างในห้องก็เป็นปกติ เรากับป่านกลัวจนขนหัวลุก พยายามปลอบใจเหมียวว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงที่เหมียวนอนไม่หลับ ก็เลยเกิดภาพหลอน เพื่อให้เหมียวสบายใจ แต่เหมียวก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆมีสติ 100% และเหมือนที่เห็นในฝัน ทั้งรูปร่างแล้วก็ชุดคลุมที่ใส่ แต่มันมืดมากจึงเห็นได้แค่รูปร่างเท่านั้นรุ่งเช้าพวกเราก็รีบขนของออกจากที่พักโดยเรียก Uber มา แล้วก็ใส่กระเป๋าบนรถเพื่อไปที่พักที่ใหม่ จากนั้นพวกเราก็ย้ายไปที่พักใหม่ เหมียวก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิมก็คือจิตตก นอนไม่ค่อยหลับ อาการเหมียวก็ดีขึ้นมาก คือการทำงานได้คุยปกติแต่แค่ไม่ค่อยร่าเริง เวลาเพื่อนอเมริกันชวนไปปาร์ตี้ พวกเราชวนเหมียวไป ปกติเหมียวก็ไป แต่ไม่กินเหล้า แล้วก็ไม่ค่อยเฮฮากับเพื่อนเท่าไหร่ แต่พวกเราไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดในที่ใหม่อีกเลย เราอยู่กันจนถึงประมาณเกือบ2 เดือน แล้วก็ใกล้เดินทางกลับไทยแล้ว เราเห็นป้าแม่บ้านของที่พัก เขาเป็นชาวสเปนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีมาก แต่ก็สื่อสารได้ อยู่ๆเขาก็เข้ามาทักอีกว่าเห็นมาหลายวันแล้ว พวกเราเดินมาก็มีคนใส่หน้ากากสีขาวเดินตาม แต่หยุดอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าตึก เขาเห็น 2-3 ครั้งแล้ว พอหันไปมองคนใส่หน้ากากนั้นก็หายไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทักพวกเรา เขาแปลกใจก็เลยถามว่าคนนั้นคือใคร พวกเราฟังแล้วก็เกิดอาการเหมือนเดิมก็คือกลัวขึ้นมาอีกแล้วและเราก็เลยพารานอยพยายามถามเพื่อนร่วมงานในร้านทุกคนว่าเห็นคนใส่หน้ากากตามพวกเรามาอีกหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครเห็นอีกแล้วนอกจากป้าแม่บ้านในที่พักหลังใหม่ เราก็เลยปรึกษาเพื่อนชาวอเมริกันในร้านที่สนิทกันเหมือนเดิม เพราะว่าเหมียวก็ยังมีอาการเหมือนเดิม น่าจะมีสาเหตุมาจากบ้านหลังเดิม เขาตัดสินใจว่าจะพาเราไปโบสถ์ประจำของเขา เพื่อไปหาบาทหลวง แต่เราบอกว่าเราเป็นพุทธ เขาก็บอกว่าผีที่นี่ไม่น่าจะเข้าใจศาสนาของพวกยูหรอก เราฟังก็ขำ เพราะผีที่นั่นไม่รู้จักพระจริงอย่างที่เขาว่า แต่เหมียวไม่ยอมไป เหมียวบอกว่ากลัว เราก็เลยไม่ได้พาเหมียวไปตามคำที่เขาแนะนำ หลังจากเข้าสู่เดือนที่ 3 เป็นช่วงที่เราเริ่มจะลาเพื่อนๆชาวอเมริกัน เพื่อเดินทางกลับไทย เราไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรอีกเลย เจอแต่แม่บ้านที่พักใหม่ เคยถามว่าหลังๆเขาเห็นคนตามเราเปล่า เขาก็บอกไม่เห็นแล้ว เราก็คิดว่าปกติ เพราะเหมียวก็อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นปกติ อีก3คืนก่อนที่จะจากเมืองนี้ เพื่อเตรียมตัวไปที่รัฐอื่นก่อนกลับไทย เพื่อนชาวอเมริกันชวนไปกินเลี้ยงส่งที่ร้านท้ายเมือง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเก่านัก ในขณะที่กินเลี้ยงอำลากัน ก็ร้องไห้กอดกันตลอด เราได้เจอพนักงานเสิร์ฟในร้านเขา friendly มาก ในช่วงดึกๆไม่มีคนเขาก็มานั่ง drink กับพวกเราด้วย คุยกันไปคุยกันมา เพื่อนอเมริกันให้เราเล่าเรื่องบ้านผีสิงให้เด็กเสิร์ฟคนนั้นฟัง เราก็เล่าเด็กเสิร์ฟคนนั้นทำหน้าตกใจ ถามว่าบ้านไหน เราบอกพิกัดไปนางก็ทำหน้าตกใจมากบอกว่าเขายังไม่ปิดให้เข้าพักอีกเหรอเขาถามเราว่าติดต่อจากไหน เราก็บอกว่าติดต่อจากเว็บไซต์ นางก็บอกว่านางรู้ประวัติที่บ้านนั้น แล้วก็เริ่มเล่าให้พวกเราได้ฟัง บ้านหลังนั้นไม่เคยมีคนอยู่มาเป็นปีแล้ว มีเรากลุ่มแรกที่เข้าไปอยู่ในรอบปีเลย และคนที่มาอยู่ก็จะอยู่ได้ไม่นาน ได้ข่าวว่ามีปัญหากับ landlord ที่นั่นทุกราย ในประวัติที่เขาเล่ากันมา ในแถบบ้านหลังนั้นสมัยก่อนเป็นชุมชนพวกลัทธิวูดู และบ้านหลังนั้นเป็นศูนย์กลางพิธีจับผู้หญิงมาบูชายัญเพื่อฆ่า ในสมัยก่อนลัทธินี้โดนล้มไปตามยุคตามสมัย แต่เหตุการณ์ประหลาดในละแวกนั้นคือ บ้านพากันร้างในแถบนั้น คนอยู่ไม่นานและเกิดเหตุสยองในบ้านพักเรา ก็คือเขาบอกว่าประมาณยุค 60 มีคนมาเช่าบ้านหลังนั้นอยู่หลายปีอยู่ห้องชั้นบนชั้นเดียวกับพวกเรา ที่เคยอยู่ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียว และอยู่แค่ห้องเดียวด้านบนเหมือนกับพวกเรา อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นหายไปไม่มาทำงาน ติดต่อญาติ ทุกคนก็สงสัยก็เลยไปดูที่บ้าน พบว่าชั้นบนไม่ได้ล็อกของอยู่ครบแต่คนไม่อยู่ พวกเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากชั้นล่าง ก็เลยเปิดประตูเข้าไปที่ห้องชั้นล่าง พบศพผู้หญิงคนนั้นที่ทุกคนตามหานอนอยู่ข้างล่างสภาพศพคือเอาหัวกระแทกกับผนังห้อง มีรอยเลือดตรงผนังห้อง กระแทกจนสมองไหล และศพอืดมาหลายวัน เขาเล่าว่าตำรวจพยายามหาตัวคนร้าย แต่งงว่าคนร้ายฆ่าทำไม ข้าวของไม่ได้หาย และทำไมถึงฆ่า แต่คนในละแวกนั้นบอกว่าเป็นวิญญาณเหมือนซาตาน เกี่ยวกับพิธีบูชายัญที่เอาชีวิตผู้หญิงคนนั้นไป เราฟังแล้วช็อกมาก รู้สึกช็อกทุกคำที่เขาเล่า แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่ตัดสินใจย้ายออก เราก็เลยถามเขาว่ารู้จักกับ landlord บ้านหลังนั้นหรือเปล่า เด็กเสิร์ฟตอบกลับมาว่ารู้จัก แต่ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ เขาเป็นลูกหลานของคนที่ดูแลที่พักละแวกนั้นที่รับช่วงต่อ แต่เขาก็มีธุรกิจอื่นๆ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเปิดบ้านพักหลังนี้ให้คนอื่นๆได้เช่าอีก เรากลับมาคิดกันว่ามีเหมียวคนเดียวที่เห็นหน้ากากในฝัน และจะโดนหนักอยู่คนเดียว หรือว่าเหมียวคือคนที่พวกวิญญาณลัทธินั้นเลือก เราคุยกันแล้วก็กลัว หลังคืนนั้นผ่านไปพวกเราก็ไปเที่ยวรัฐอื่นๆ ปกติแบบไม่คิดอะไร และกลับไทยโดยสวัสดิภาพ จนเวลาผ่านประมาณ 3 เดือนกว่าๆ อันนี้เราไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า เราเหมียวและป่านอยู่หอพักที่มหาวิทยาลัยด้วยกันทั้ง3คน คืนนั้นเหมียวกับป่านทำกิจกรรมมืดเราเลิกก่อน เลยว่าจะตามไปเจอที่ร้าน ข้างล่างตอนเสร็จกิจกรรม เหมียวกับป่านเสร็จนานแล้วและรอเราอยู่ที่ร้านข้าว แต่เราก็ติดดูซีรีส์เพลิน ก็เลยช้า บอกพวกนางว่ากำลังจะลงไปแต่จริงๆ พวกนางก็บอกไม่เชื่อ เพิ่งปิดคอมละสิ เราก็เลยถ่ายรูปตอนปิดไฟ กำลังปิดประตูห้องให้ดูว่าเนี่ยลงไปแล้วจริงๆ และส่งรูปทางไลน์ ตอนเราลงไปเหมียวกับป่านทำหน้าตกใจ บอกดูรูปที่มึงส่งมาดิ เราลองสังเกตดูตรงระเบียง เราซูมเข้าไปเป็นเงาหน้ากากสีขาว เหมียวบอกเราเสียงสั่นว่าแบบนี้เลยที่เห็นในฝัน เรา3คนรีบวิ่งขึ้นห้องไปแล้วก็เปิดไฟดู ไม่มีอะไรตรงระเบียง ถ่ายรูปซ้ำที่เดิมก็ไม่มีรูปหน้ากากเดิมอีกแล้ว เราเอารูปนี้ให้เพื่อนคนอื่นดู ทุกคนยืนยันว่าเป็นแสงเฉยๆที่กระทบก็เลยเกิดรูปร่าง เราก็คิดว่าเป็นแสงที่ทำให้เกิดรูปร่าง พยายามบอกเหมียว แต่เหมียวก็ยืนยันว่าหน้ากากแบบนี้เลยที่เห็นในความฝัน แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานแล้ว เราก็ไม่เคยที่จะเจออะไรอีกหลังจากนั้น แต่เราก็ยังแปลกใจกับรูปว่าถ้าเป็นแสงสะท้อนจริงๆ ทำไมมันบังเอิญเหมือนกับหน้ากากที่เหมียวเห็นในความฝันตอนนั้น
และสำหรับใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาลงให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ